สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูกุ้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับชั้นม สอง นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ขึ้นนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องของการแยกสารผสมนั่นเองนะคะ ตัวชี้วัดนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือนะคะ อันแรกเลยนะคะ อธิบายการแยกสารผสมนะคะ โดยการระเหยแห้งนะคะ การตกผลึกการกลั่นอย่างง่ายโครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะ การสกัดนะคะด้วยตัวทำละลาย โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ แยกสารนะคะโดยการระเหยแห้งนะคะ การตกผลึกนะคะ การกลั่นอย่างง่ายนะคะ โครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะ การสกัดนะคะ การสกัดตัวทำละลายนะคะ แล้วก็นำวิธีการแยกสารเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะ ในชีวิตประจำวัน โดยนะคะ เราบูรณาการนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูในหัวข้อของการแยกสารกันนะคะ อ่า การแยกสารนะคะ เราจะเริ่มเรียนในเรื่องของการระเหยแห้งนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือการตกผลึกนะคะ อย่างที่สามก็คือเรื่องของการกลั่นนะคะ อ่า อย่างที่สี่นะคะ โครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะ อ่า แล้วก็การสกัดตัวทำละลายนะคะ นะคะ มาดูเรื่องแรกกันเลยค่ะนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ แตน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  การระเหยแห้งนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งการระเหยแห้งนะคะ ก็เป็นการแยกส่วนประกอบนะคะ ของสารผสมแต่ละชนิดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าการระเหยแห้งนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรกันค่ะนะคะ การแยกสารละลายนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวละลายนะคะ ที่เป็นของแข็งในตัวทำละลายนะคะ ที่เป็นของเหลว เราโดยที่เราเนี่ยใช้ความร้อนนะคะ ทำให้ของเหลวเนี่ยระเหยอย่างช้าๆนะคะ เหลือแต่ของแข็งนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ ซึ่งหลักการก็มีอยู่ว่านะคะ สารที่มีจุดเดือดต่ำนะคะกว่านะคะ สารที่มีจุดเดือดต่ำกว่านะคะ ก็จะระเหยนะคะ กลายเป็นไอเนี่ยได้ดีกว่าสารที่มีจุดเดือดสูงกว่านะคะ ดังนั้นสารที่ระเหยออกมาก่อนนะคะ จึงเป็นของเหลวนะคะ ของเหลวตัวนี้เราเรียกว่าตัวทำละลายนะคะ ส่วน สารที่เหลืออยู่นะคะจะเป็นของแข็งเราเรียกว่าตัวละลายนั่นเองนะคะ อ่ามาดูหลักการของการระเหยแห้งของสารละลายกันค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้นะคะก็คือสารละลายใช่ไหมคะ เมื่อนะคะสารละลายตัวนี้ค่ะนะคะ ได้รับความร้อนนะคะ สารละลายนะคะที่มีจุดเดือดต่ำนะคะ ก็จะกลายเป็นไอนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะก็จะกลายมาเป็นนะคะ พอเราวางไว้สักพักใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นของแข็งที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ เราก็จะสังเกตว่านะคะ สถานะของมันนะคะจากของเหลวใช่ไหมคะ แล้วก็กลายเป็นไอ แล้วก็ มาเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูคลิปวิดีโอพร้อมกันนะคะ อ่าซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอของอักษรเจริญทัศน์นะคะ เรื่องของการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ อ่าสารละลายที่มีตัวละลายเป็นของแข็งนะคะ เมื่อเราจุดไฟนะคะ ก็จะมีการนะคะ ตัวทำละลายก็จะระเหยนะคะ กลายเป็นไอออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็จะเหลือนะคะ ตัวละลายที่เป็นของแข็งนั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการระเหยแห้งนั่นเองนะคะ อ่านะคะ ซึ่งก็เป็นหลักการนะคะในการผลิตเกลือสมุทรนะคะ นักเรียนรู้จักเกลือสมุทรไหมเอ่ยนะคะ เกลือสมุทรนะคะก็คือนะคะ ขั้นตอนในการทำของเกลือสมุทรนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนะคะ ก็นะคะ อย่างเช่นแถวสมุทรปราการสมุทรสาครใช่ไหมคะ เอ่อนะคะ ผู้ที่ผลิตเกลือสมุทรใช่ไหมคะ เขาก็จะสูบน้ำนะคะ เข้ามาในนานะคะ ในนาเกลือนั่นเองนะคะ ก็คือสูบน้ำทะเลเข้ามาในนาเกลือใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะ น้ำทะเลเนี่ยมันจะมีโซเดียมคลอไรด์นะคะ ละลายอยู่ในรูปของโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือนะคะ ก็นะคะ เอ่อพวกเขาก็จะให้ความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์นะคะ กับน้ำทะเลในนาเกลือนะคะ ซึ่งก็มีจุดเดือดต่ำกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ พอระเหยกลายเป็นไอปุ๊บนะคะนะคะ แล้วก็นะคะก็จะได้อะไรเอ่ย พอระเหยกลายเป็นไอนะคะ ก็เป็นหลักการเดียวกันระเหยแห้งใช่ไหมคะนะคะ ที่เหลือนะคะ เฉพาะโซเดียมคลอไรด์ที่มีจุดเดือดสูงกว่า หนึ่งพั พันสี่ร้อยสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะอยู่ในรูปของผลึกของแข็งนะคะ ซึ่งก็เป็นผลึกของเกลือสมุทรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักนะคะ หลักการของการผลิตเกลือสมุทรนะคะ นั่นเองค่ะนะคะ โอเคนะคะ ก็จบลงไปนะคะ ในเรื่องของการระเหยแห้งนะคะ ต่อไปเรามาต่อในเรื่องของการตกผลึกอีกสักนิดนึงไหมคะ อ่านะคะ มาพูดในเรื่องของการตกผลึกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สั้นๆนะคะ อ่า การตกผลึกนะคะ ก็เป็นการแยกตัวละลายนะคะ ที่เป็นของแข็งเนี่ยออกจากตัวทำละลายนะคะ ที่เป็นของเหลวในสภาพของสารละลายอิ่มตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักการก็มีอยู่ว่านะคะ เมื่อให้ความร้อนกับตัวทำละลายนะคะ ตัวละลายก็จะสามารถละลายในตัวทำละลายนะคะ ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้เพิ่มขึ้นนะคะ จนจะกลายเป็นเอ่อจนกลายเป็นสารละลายอิ่มตัวนะคะ ที่อุณหภูมิสูง เมื่ออุณหภูมิของสารละลายลดลงนะคะ ตัวละลายก็จะตกผลึกแยกออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งหลักการก็มีดังต่อไปนี้นะคะ วิธีการทำสารบริสุทธิ์นะคะ โดยวิธีการตกผลึกนะคะ อ่า เราก็หยดสารละลายนะคะ ลงไปนะคะ ซึ่งเป็นสารผสมนะคะ แล้วก็นำสารละลายนั้นนะคะ เอ่อ เอาไป อ่า เอาไปตั้งบนไฟใช่ไหมคะ ที่มีจุดเดือดสูงนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็เอามาเทลงในอะไรคะ กรวยแยกนั่นเองนะคะ ปรากฏว่าสารที่ได้ออกมานะคะ เป็นสาร เอ่อ บริสุทธิ์นะคะ ที่มีการตกผลึกนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักการนะคะ เราก็ใช้ไป เอ่อ เราก็เอานำมาใช้นะคะ ในเรื่องของการผลิตน้ำตาลทรายนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งน้ำตาลทรายเนี่ยก็ผลิตมาจากอะไรเอ่ย อ่า นะคะ ผลิตมาจากอ้อยนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ อ้อยเนี่ย นะคะ เกษตรกรนะคะ ก็นำอ้อยนะคะ เก็บเกี่ยวอ้อยนะคะ ที่ปลูกมาเป็นเวลานานถึง สิบสอง ถึง สิบแปด เดือนนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ เกษตรกรก็นำอ้อยนะคะ มาตัดนะคะ และก็บดละเอียดนะคะ แล้วก็นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็นำอ้อยเหล่านี้ค่ะ มาต้มเพื่อสกัดเป็นน้ำอ้อยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือนำน้ำอ้อยนะคะ มาทำให้บริสุทธิ์นะคะ โดยแยกสิ่งเจือปนต่างๆออกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็นำน้ำอ้อยค่ะ มาเคี่ยวนะคะ เพื่อละละเหยน้ำออกนะคะ จนกลายเป็นน้ำอ้อยอิ่มตัวนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่หก แต่แต่แต่นะคะ เราก็นำน้ำอ้อยนะคะ ที่อิ่มตัวมาปั่นนะคะ เหวี่ยงนะคะ เพื่อแยกน้ำตาลออกมานะคะ ซึ่งก็อยู่ในรูปของรูปผลึกน้ำตาลนะคะ เป็นการผลิตน้ำตาลทรายจากอะไรเอ่ย โอเคค่ะ เก่งมากก็คือผลิตน้ำตาลทรายจากอ้อยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะก็ อ่าเราก็จะได้น้ำตาลทรายนะคะ นะคะนั่นเองโอเคค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อ เอ่อนะคะ PowerPoint นะคะในเรื่องของเนื้อหาสาระนะคะของเรื่องของสองเรื่องนะคะที่เราเรียนไปก็คือการระเหยแห้งและการตกผลึกนั่นเองนะคะวันนี้นะคะครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนมันทบทวนเนื้อหาสาระนะคะบทเรียนนะคะก็แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะลงชื่อนะคะชั้นเลขที่ไว้ให้ครูด้วยนะคะครูจะให้คะแนนเป็นพิเศษสำหรับคนที่มาดูคลิปของครูนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ